มีคนถามผมครับว่าถ้าหากปักกิ่งจะเปิดศึกกับโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ทรัมป์ประกาศว่าไม่ยอมรับนโยบายจีนเดี่ยว ต้องแลกเปลี่ยนด้วยผลประโยชน์ทางธุรกิจ จีนจะมีอาวุธอะไรบ้าง ชัดเจนเลยครับ ข้อหนึ่งตัดสัมพันธ์ทางการทูต เพราะว่าถ้าสหรัฐยอมรับไต้หวัน จีนก็จะไม่คบหาประเทศนั้น แน่นอนนี่เป็นมาตรการสุดขั้วถ้าถึงจุดนั้นนี่คืออาวุธร้ายแรงที่สุดทางการทูต แต่ว่าอาวุธด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองทางด้านความมั่นคงเนี่ยมีชัดเจนครับ นอกจากตัดสัมพันธ์แล้ว ข้อที่สองที่ทำได้ก็คือสร้างความตึงเครียดรอบๆไต้หวัน จีนก็สามารถจะส่งเรือรบไป สามารถจะแกล้งทำเป็นยิงขีปนาวุธ เพื่อจะปิดเส้นทางคมนาคมรอบๆไต้หวันได้ สร้างความตึงเครียดให้สหรัฐรู้ว่าจีนเคยประกาศชัดเจนและเป็นนโยบายมาตลอดว่า ถ้าจำเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ก็ยังสามารถจะใช้อาวุธในการบุกยึดไต้หวันคืน ถ้าไต้หวันประกาศเป็นอิสระ ข้อนี้เป็นข้อที่จีนยึดถือมาตลอด อาวุธที่สามนั่นคือทะเลจีนใต้ครับ เพราะว่าถ้าหากทรัมป์เล่นเกมต่อรองเรื่องไต้หวัน เพื่อเอาผลประโยชน์ทางธุรกิจเพิ่มเติม จีนก็จะเพิ่มความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ วันก่อนนี่ก่อนที่ทรัมป์จะพูดถึงเรื่องนโยบายจีนเดียวที่อาจจะไม่ยอมรับก็ได้ จีนก็ส่งเครื่องบินรบขึ้นไปลาดตระเวนบริเวณเหนือทะเลจีนใต้ แสดงสัญญานุภาพทางอากาศแล้วครับ นั่นก็เป็นแรงกดดันด้านความมั่นคงที่จีนสามารถทำได้ ข้อต่อไปก็แน่นอนครับ สามารถที่จะคว่ำบาตรบริษัทอเมริกันที่ขายอาวุธให้ไต้หวัน เพราะว่าจีนมีรายชื่อเรียบร้อย บริษัทเหล่านี้ถ้าหากทำอะไรกับจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ถูกบอยคอตแน่นอน เพราะทรัมป์ประกาศเป็นศัตรูแล้ว อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญคืออาวุธทางเศรษฐกิจ จีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ใหญ่ที่สุดของสหรัฐในรูปของการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐที่เรียกว่า Treasury Bills ตอนนี้ถือพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐสูงสุดมีถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านล้านเหรียญ นี่เป็นตัวเลขล่าสุดของเดือนกันยายนที่เปิดเผยเป็นทางการ จีนสามารถที่จะใช้อาวุธชิ้นนี้แหละที่จะซัดกลับไปอย่างทรัมป์เทขาย ถ้าเทขายพันธบัตรของสหรัฐโดยจีนเนี่ยปั่นป่วนแน่นอนครับ ตลาดการเงินตลาดการลงทุนตลาดหุ้นทั้งหลายแหล่กระทบแน่นอน เรื่องนี้จีนเคยพูดทำนองว่า ไม่จำเป็นก็จะไม่ทำอย่างนี้แต่นี่คืออาวุธสำคัญเพราะว่า สหรัฐหรือทรัมป์ลืมประเด็นนี้ไปหรือเปล่าว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุด อาวุธชิ้นต่อมา จีนก็บอกค่อนข้างจะชัดเจนก่อนหน้านี้แล้วครับว่าถ้าหากสหรัฐปิดประตูการส่งออกสินค้าของจีนไปสหรัฐหรือเพิ่มภาษีตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทรัมป์ขู่เอาไว้ตอนหาเสียง จีนก็ไม่อยากอะไรนี่แทนที่จะไปซื้อเครื่องบินโบอิ้งของสหรัฐ ก็หยุด คำสั่งซื้อซะเพราะว่าที่ผ่านมาเอาใจสหรัฐ ทุกครั้งที่ผู้บริหารสูงสุดผู้นำจีนไปที่สหรัฐเนี่ยก็จะเซ็นสัญญาจองเครื่องบินโบอิ้งช่วยเหลืออุตสาหกรรมของสหรัฐ จีนบอกว่าถ้าทรัมป์ ปิดกั้นเส้นทางการส่งออกสินค้าจีนไปสหรัฐก็จีนก็คงจะต้องหันไปคบค้าหากับประเทศอื่นไม่ซื้อโบอิ้งก็ซื้อ Airbus ของยุโรปก็ได้นอกนั้นก็สินค้าเกษตรนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าจีนซื้อสินค้าเกษตรจากต่างประเทศมากมายทุกวันนี้ก็ซื้อข้าวโพดซื้อข้าวสาลีสินค้าเกษตรมากมายจากสหรัฐถ้าทรัมป์ไม่คบหาด้วยจีนก็จะไปซื้อที่อื่นก็กระทบเกษตรกรของสหรัฐอย่างแน่นอน ที่ผมสนใจมากๆก็คือเรื่องของเกาหลีเหนือครับ สหรัฐโดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยได้กล่าวหาว่าจีนไม่ยอมไปกดดันเกาหลีเหนือทั้งๆที่ตัวเองเป็นลูกพี่ จีนเวลาเราถามคำถามเรื่องเกาหลีเหนือจีนก็จะบอกว่า ไม่ใช่หรอกแต่ละประเทศก็มีอธิปไตยของตัวเองไม่มีใครสั่งใครได้แต่ความที่เป็นเพื่อนกันสนิทสนมกันก็อาจจะกระซิบกระซาบได้เท่านั้น แต่ถ้ามีการเผชิญหน้า ทางการเมืองทางความมั่นคงระหว่างรัฐบาลทรัมป์ที่สหรัฐที่วอชิงตันกับจีน เป็นไปได้ไหมครับที่จีนจะ หนุนหลังเกาหลีเหนือเพราะเกาหลีเหนือประกาศเลยครับศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขานั้นคือสหรัฐอเมริกา ตอนที่ผมไปเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขาเนี่ยไม่ใช่เกาหลีใต้ ไม่ใช่ญี่ปุ่นแต่เป็นสหรัฐอเมริกาต่างหากฉะนั้นถ้าหากมีการเผชิญหน้าทางความมั่นคงระหว่างรัฐบาลทรัมป์ที่วอชิงตันกับจีนเนี่ย จีนก็อาจจะหนึ่งลดการร่วมมือคว่ำบาตรเกาหลีเหนือที่อเมริกันผลักดันผ่านสหประชาชาติ คือจีนไม่เอาด้วยสักอย่าง เกาหลีเหนือก็จะเข้มแข็งขึ้นมาทันทีสองจีนก็อาจจะไปบอกกล่าวกับเกาหลีเหนือว่าคุณจะทำอะไรสหรัฐก็ทำไปเถอะ ที่ผ่านมาจีนพยายามจะ ไป เตือนเกาหลีเหนือหรือว่าไปบอกกับเกาหลีเหนือว่าอย่าไปสร้างอะไรที่ยั่วยุเพราะสหรัฐเขาจะเล่นคุณและบางครั้งเราในฐานะเป็น สมาชิกของ สภาความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง ยินยอมพร้อมใจกันที่จะคว่ำบาตรคุณนะเพราะช่วงหลังจีนกับเกาหลีเหนือก็ห่างเหินกันมากขึ้นเพราะโอบามา ก็พยายามจะดึงเอาจีนเนี่ยมาอยู่ข้างตัวเองเพื่อจะกดดันเกาหลีเหนือแต่ถ้าทรัมป์เล่นเกมไต้หวันไพ่ไต้หวันของทรัมป์ก็จะเจอไพ่ใต้เกาหลีเหนือของจีนบ้าง เรื่องนี้แรงครับแล้วก็จะทำให้เกิดประเด็นปัญหาการเผชิญหน้าที่น่ากลัวน่ากลัวมาก บางคนบอกว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยล่าสุดที่ฮิโรชิมากับที่นางาซากิที่ทำให้ญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเจ็ดสิบปี ไม่มีใครคิดว่าจะต้องมีการใช้อาวุธร้ายแรงนิวเคลียร์ แต่ถ้าเกาหลีเหนือ เกิดฮึกเหิมขึ้นมา โดย จีน หนุนหลังอยู่เพราะต้องการที่จะสั่งสอนสหรัฐเนี่ย ความตึงเครียดนี่จะนำไปสู่อย่างน้อยที่สุดคิดไหมครับ เริ่มคิดไหมครับว่าอาจจะต้องใช้อาวุธร้ายแรง เล่นกัน ซึ่งอันตรายครับไม่ควรจะให้เกิดเป็นอันขาดฉะนั้นผมถึงบอกครับว่าทรัมป์เนี่ยเล่นเกมอันตรายเกินไป และที่สำคัญก็คือว่าทรัมป์ไม่เข้าใจความละเอียดอ่อนของประเด็นเรื่องไต้หวันต่อจีนแผ่นดินใหญ่หรืออย่างไร ล่าสุดครับวิธีแก้แค้นของจีนต่อทรัมป์เนี่ยก็คือ ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดอภิมหาเศรษฐีใหญ่ที่สุดของจีนวันนี้ที่ชื่อหวังเจี้ยนหลินเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเครือ ต้าเลี่ยนวันด้า ทางอสังหาริมทรัพย์และบันเทิงที่ใหญ่ที่สุด หวังนี่ไปซื้อบริษัทที่เป็นเจ้าของโรงหนัง ห้าพัน กว่าแห่งทั่วสหรัฐที่ชื่อ เอ เอ็ม ซี แล้วก็มีโรงถ่ายหนัง ที่ใหญ่มาก ถูกสสบางกลุ่มเนี่ยบอกว่าต้องไปสอบสวนว่าพ่อค้าจีนมาซื้อธุรกิจทางด้านบันเทิงขนาดนี้ต้องตรวจสอบ แล้วถ้าทรัมป์เนี่ย จ้องดูว่ามีปัญหากับจีนแล้วก็ไปเล่นงานมหาเศรษฐีจีนคนนี้เนี่ยเขาตอบว่ายังไงทราบไหมครับล่าสุดหวังเจี้ยนหลินบอกครับว่า ฝากบอกทรัมป์ด้วย ว่าถ้ามากดดันไม่ให้เขาทำธุรกิจทางด้านความบันเทิงในอเมริกาแล้วก็ ลูกจ้างของ เครือข่ายบันเทิงจีนในอเมริกามีลูกจ้างอเมริกันถึง สองหมื่น คน ถ้าหากถูกกีดกันทางธุรกิจหรือมีเรื่องเผชิญหน้ากับจีนแล้วก็ สองหมื่น คนนี้ตกงานไม่มีข้าวกินด้วยนะครับ บอกว่าทรัมป์กรุณาจำไว้ว่า หนังฮอลลีวูด ที่อยู่รอดได้ร่ำรวยได้เพราะตลาดจีนเป็นใหญ่ ตลาดจีนสำคัญมากขึ้นทุกวันสำหรับฮอลลีวูดครับ นี่คืออาวุธมากมายหลายชุดที่จีนสามารถใช้ได้ถ้าทรัมป์ ไม่เข้าใจวิธีการพูดจาและลด การยั่วยุลดการสร้างประเด็นปัญหากับจีนอย่างที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ สวัสดีครับ